มาพบพ้อกันอีกแล้วครับพี่น้อง
มาแล้วครับวันนี้ครับ มาพบมาพ้อกันมื้อนี้ก็มาทำกิจกรรมนี่แหละครับ
มื้อนี้มาพบพ้อกันอีกแล้วครับ เกษตรย่ำค่ำครับพี่น้องครับกับบ่าว
กิจกรรมดายหญ้าวันหยุดครับพี่น้องครับ
กับบ่าวชาติคนฮักนาเด้อพี่น้องครับ
ดายหญ้าวันหยุดเด้อครับเออ
นี่แหละครับพี่น้องครับ
เสียหญ้าครับพี่น้องเสียหญ้า
อยู่ในสวนตอนค่ำๆครับพี่น้อง เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีแบบนี้นะครับ มาพ้อกับบ่าวชาตินะครับ นี่ก็มื้อนี้ก็สิใส่บักจกขยันนะครับ พี่น้อง นี่แหละครับ มาเสียหญ้าครับ เสียหญ้าออก แหวกหญ้าออกชั่วๆชั่วๆชั่วๆแล้วพี่น้อง มีแต่หญ้าเคียเด้พี่น้องที่เป็นเคียเต็มเลยครับ เพราะว่าฝนตกมาในช่วงอาทิตย์ที่แล้วนะครับเฮ็ดให้หญ้านะครับขึ้นหลายนะครับ พี่น้อง ดังนั้นมื้อนี้นะครับเฮาก็สิเอาบักจกนะครับ มาเสียหญ้าพี่น้อง เสียหญ้าออก ดึงออก ดึงออกพี่น้องครับ ดึงออกเด้พี่น้อง ก็แต่ต้องระมัดระวังครับ หม้องนี้มันสิมีมดหลายนะครับ มีเทิงมดเทิงแมงนะครับ ที่เป็นอันตรายต่อเรานะครับ ก็ระมัดระวังนะครับ บ่าวชาติก็ค่อยๆซาวเอาหญ้านะครับ หลังจากที่ใส่บักจกเสียออกแล้วนะครับ เอาละเสียแล้วเสียแล้วก็เสียไปไสล่ะบาดนี้นะครับ เสียไปพุ่นแล้ว <laughs> อันนี้คือกล้องแพนบ่ได้นะครับ ก็ยังอยู่เด้อพี่น้อง ยังอยู่ข้างๆอยู่นะครับ นี่คือต้นบักพริกของบ่าวชาติเด้อพี่น้อง โอ้ย ใส่อิหยังน้อคือดกแท้ บางคนก็บอกว่าใส่อิหยังบักพริกคืองามแท้นะครับ ต้นบักพริกงามขนาดนี้นะครับ ก็มีสูตรนะครับ มีสูตรการใส่ปุ๋ยนะครับ ไม่ว่าจะสารเพิ่มประสิทธิภาพพืชหรือปุ๋ยก็แล้วแต่เนาะพี่น้องนะครับ ผู้ใดอยากนั่นก็ผู้ใดอยากรู้นะครับ เทคนิควิธีการเฮ็ดให้บักพริกงามนะครับ บักพริก เอ่อ ใหญ่เร็วนะครับ ก็โทรมาถามนะครับ ศูนย์หกสองสี่เก้าแปดหกหกศูนย์ศูนย์ พี่น้องนะครับ เพื่อที่จะรู้ว่าใส่อิหยังนะครับ ฉีดใส่อิหยัง ใส่ต้น ใส่ใบ ใส่ผล ให้มันงาม ให้มันเผ็ดนะครับ ให้มันอยู่โดนนะครับ บักพริกนะครับ บักพริกอันใดแดงโดนนะครับ บักพริกต้นใดแดงโดนนะครับ หรือออกผลโดนนะครับ ได้เปรียบเด้พี่น้อง อันนี้สองสามอาทิตย์แล้วเด้พี่น้อง สองอาทิตย์กว่าสามอาทิตย์แล้วนะครับ บักพริกบ่ทันได้เซาเป็นหมากอยู่พี่น้องนะครับ ส่วนออกดอกก็ออกดอกมาเรื่อยๆเด้พี่น้องครับ ส่วนที่อ่าแดงก็แดงไปนะครับ ส่วนที่ออกดอกมาเป็นผลเป็นนั่นขึ้นมาก็ออกใหม่มาเรื่อยนะครับ บ่ทันได้เซาอยู่พี่น้องนะครับ บ่ทันได้เซาออกหมากออกผลอยู่นะครับ ก็มีเทคนิควิธีการหลากหลายครับพี่น้องครับ ผู้ใด ที่อยากใช้สูตรนะครับนำบ่าวชาตินะครับ สูตรปลูกพริกนะครับ พี่น้อง ดีดีพี่น้องครับ ให้ผลดกอีหลีนะครับ ผลผลิตหลายนะครับ ต่อต้นนี้ รอบละนะครับ ประมาณรอบละ ต่อต้นหนึ่งนี่รอบละ เกือบห้าสิบเม็ดเด้พี่น้องนะครับต้นหนึ่งนะครับ ต้นหนึ่งนี่เกือบห้าสิบเม็ดนะครับต่อรอบเด้พี่น้องเด้อ นะครับ พอพริกเบิดดอกรอบหนึ่งบ่าวชาติก็สิฉีด รอบหนึ่ง อีกรอบนะครับต่อๆกันไปเลยนะครับ เพราะว่าในช่วงนี้นะครับ ต้นบักพริกก็สิงามเต็มที่แล้วนะครับ ดังนั้นบ่าวชาติก็สิฉีดไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่า บักพริก นั่นบ่สามารถที่สิออกดอกออกผลได้เราก็ตัดแต่งกิ่งเนาะครับพี่น้องเนาะ ในป่ากล้วยก็คือกันพี่น้องป่ากล้วยบ่าวชาติก็ฉีดคือกัน นะครับ เพื่อให้มันออกหมาก ออกผลนะครับเจริญเติบโตดี นี่มื้อนี้ก็มาเสียหญ้า ป่ากล้วยนำนะครับ เสียหญ้าออกจากป่ากล้วยนำเพราะว่า สองอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับบ่ได้เสียหญ้าเลยนะครับแล้วก็สองสามมื้อที่ผ่านมาฝนก็ตกหนักนะครับ ดังนั้นก็ ก่อนหญ้าสิงามนะครับก็ต้องมา เสียหญ้าออกก่อนล่ะพี่น้องครับ นี่แหละครับ กิจกรรมยาม แลงยาม ค่ำนะครับ ของบ่าวชาตินะครับ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปก็จะเป็นกิจกรรมนี้นะครับ ถึง สิบเจ็ดนาฬิกา เนาะครับเนาะใช้เวลาสามสิบนาทีนะครับ ในการเฮ็ดเกษตรของบ่าวชาตินอกจากนั้น เวลาต่อไปก็สิไป ซ้อมฟุตบอลเด็กน้อยเด้พี่น้อง เวียกงานการสร้างก็หลายหลายพี่น้อง นะครับบ่ได้อยู่ได้เซานะครับ เริ่มแต่เช้าตีห้านะครับ ออกไปเรียน พาเด็กน้อยไปเรียนมื้อนี้มัน บดๆจักหน่อยนะครับก่อนสิไปซ้อมฟุตบอลก็มา เฮ็ดเกษตรก่อนล่ะพี่น้องครับ เอาละครับบ่ต้องเว้าหลายยายห่างพี่น้อง ช่วงนี้นะครับฝนตก ฝนลงก็พากันเข้าร่มเข้าเงาเด้อสำหรับเกษตรกรผู้ใดเลี้ยงงัวอยู่กลางทุ่ง นะครับ ในช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูร้อนพายุฤดูร้อนสิ่งที่ตามมาคือบักเห็บ กับฟ้าผ่าเด้อพี่น้องผู้ใด <laughs> เอ่อ เอ่อ ผู้ใดนะครับ อยากมีชีวิตรอดก็ต้องฟ้าวไล่งัวเข้าร่มเข้าเงาเด้อครับพี่น้องเด้ออย่าไปอยู่กลางแจ้งเด้อครับ เพราะว่ามันเสี่ยงกับเสี่ยงกับ เราสิถูก ฟ้าผ่าฟ้าดูดนี่ หลายครับพี่น้อง นั่นล่ะครับ เป็นห่วงเป็นใยพี่แม่พี่น้องผู้ที่เพิ่นอยู่กลางทุ่งกลางท่าเนาะ นะครับสำหรับช่วงนี้ก็สิมีอึ่งเนาะพี่น้องเนาะฝนตกแรกนะครับฝนแรกของปีก็สิมีอึ่งมีหยังมีเขียดมีกบนะครับ รู้สึกว่าช่วงนี้อึ่งก็ทันได้ไข่เนาะเหลืออีกเวลาประมาณ อ่าสองสามอีกสองเดือนเนาะจั่งสิได้กินไข่อึ่ง
พ้อกันครับ
สำหรับมื้อนี้ก็
พี่น้องครับ กับบักจกขยันมื้อนี้
พ้อกันเท่านี้ครับพี่น้อง
นะครับ
สวัสดีครับ
ขยัน ขยัน ขยันครับพี่น้อง มื้อนี้บักจกขยันสิพาไปเสียหญ้าพี่น้อง